สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาดู วิธีการพ่นกระเบื้องนะครับ ผมป้ายซุ้มประตูนะครับ โดยใช้เครื่อง ตู้พ่นทรายตัวนี้นะครับผม ใช้ลมใช้แรงจาก ถังลมนะครับผม พ่นเข้าไปในเนื้อกระเบื้องที่เราได้ ติดติ๊กเกอร์ แล้วเราก็แกะให้เป็นรอย ตัวหนังสือที่เราจะพ่นออกแล้วใช้ ตู้เครื่องพ่นทรายตัวนี้นะครับผม พ่นให้เป็นรอยแบบนี้นะครับสีน้ำตาลเนี่ยครับคือรูปทรงหนังสือที่เรา ได้พ่นจากกระเบื้องสีดำนะครับผมเข้าไปลึกนิดหนึ่งนะครับ ในเนื้อกระเบื้อง ต่อมาเราก็จะใช้สี พ่นอุตสาหกรรมนะครับผมสีรองพื้นนะครับ พ่นบางๆนะครับผมรอบแรก เพื่อให้ สีนั้นได้เกาะกับเนื้อกระเบื้องนะครับผมไม่ต้องพ่นหนานะครับพ่นบางๆก่อนรอบแรก แล้วนำไปตากแดดนะครับให้แห้ง แล้วเราถึงค่อยมาซ้ำอีกรอบหนึ่งโดยใช้สีรองพื้นนะครับผม สีเดิมนะครับ พ่นให้ พ่นให้ดูสวยแล้วก็ เนียนขึ้นนะครับหลังจากที่เรา พ่นแล้วไปรอบหนึ่งเราต้องมาซ้ำอีกรอบนะครับผม อย่างน้อยเราก็ต้องพ่น สองรอบนะครับสีรองพื้นนะครับ ใช้สีเหลืองนะครับ ก็จะพ่นประมาณนี้นะครับผม การพ่นก็ต้องอย่าพ่นใกล้นะครับผมพ่นห่างๆนะครับผมโปรยครับ ให้เสมอนะครับ สีจะได้ลง แบบ เสมอกันนะครับผมไม่หนักไม่เบานะครับ นี่ก็คือวิธีการพ่นนะครับ ไล่สีขึ้นไปเรื่อยๆครับตัวนี้เป็นการพ่นรอบที่สองแล้วนะครับผม ก่อนที่เราจะได้ ทำการพ่นสีทองอีกสองรอบเหมือนกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพ่นแล้วนะครับผมก็จะ เหลืองนวลครับผม สวยงามนะครับ หลังจากที่เรา ทำการพ่นรอบที่สองแล้วเราก็ต้องนำกระเบื้อง เอาไปตากแดดนะครับผม เพื่อที่จะให้แห้งเพราะว่าเราไม่มีห้องอบสีนะครับ ถ้าเรามีห้องอบสีก็จะดีมากแต่นี่เราใช้แดดนะครับ ใช้แดดใช้ความร้อนจากธรรมชาตินะครับผม ต้องให้แห้งจริงๆนะครับไม่งั้น ผลเสียตามมาอีกเยอะเลยครับ หลังจากที่ตากแดด จนแห้งแล้วนะครับผมมั่นใจตรวจดูว่าแห้งสนิทแล้วครับเราได้เราก็นำกระเบื้องมา ต่อไปก็ใช้สีทองนะครับผมมาพ่นนะครับรอบแรกนะครับ บางๆเช่นกันนะครับผมนี่คือสีจริงแล้วนะครับผมสีทองนะครับ เราก็พ่นบางๆครับรอบแรกไม่ต้องพ่นหนานะครับ พ่นไปให้ครบทุกแผ่นเหมือนกันนะครับ ไปกลับอย่างละรอบพอครับผม ไปกลับรอบหนึ่งนะครับ ไปกลับรอบหนึ่งแล้วก็ ขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โดยใช้การพ่นโปรยๆครับบางๆนะครับ พอพ่นแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับนี่ก็คือเริ่มจะเป็นสีทองนะครับผม ทองอมแดงๆหน่อยนะครับผม ทองแดงครับตัวนี้นะครับผม เพราะว่าถ่ายมามันอาจจะไม่เหมือน ในจริงในใน ในเห็นจริงๆนะครับผม ก็จะออกประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็นำไปตากแดดเหมือนเดิมนะครับผม นำไปตากแดดเหมือนเดิมโชคดีนะครับวันนี้แดดค่อนข้างจัด แต่ถ้าอากาศชื้นๆครับไม่น่าทำนะครับผม เพราะว่าถ้าสีรองพื้นที่เราพ่นไม่แห้งจริงแล้วก็ เวลาเราแกะมานะครับผมมันจะไม่ติดนะครับกระเบื้องสีจะไม่ติดนะครับผม มันจะล่อนออกจากสติ๊กเกอร์ที่เราแกะด้วยนะครับผม ต่อไปก็เอาไป พ่น อีกนะครับผม รอบสองนะครับผม รอบสองแล้วก็ เราก็ไปดูนะครับว่ามันแห้งหรือยังถ้ามันแห้งดีแล้วเราก็ เอามาพ่นรอบสองนะครับ เก็บ เก็บรายละเอียดอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับก็พ่นบางๆนะครับ รอบสองครับซ้ำไปเรื่องมันก็จะเริ่มเข้มขึ้นนะครับผม สีทองก็จะเข้มขึ้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมวิธีการพ่นสีนะครับ สีที่เราใช้ก็ยี่ห้อตามนี้เลยครับผม กระป๋องอาจจะเลอะๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าใช้แล้วก็รองพื้นก็จะเป็นกระป๋องใหญ่นะครับผมใช้ของฮาโต้ครับผมฮาโต้โกตัวเล็กเกอร์สีทอง ที โอ เอ นะครับผม ก็จะมีทินเนอร์นะครับทินเนอร์ แล้วก็กาพ่นแบบ ตัวบนนะครับผมกาบนนะครับใช้กาบนพ่นนะครับผม ต่อมาเราก็มาดูวิธีการแกะสติ๊กเกอร์ออกนะครับผมเพื่อที่จะให้ เหลือเป็นตัวหนังสือ ที่เราต้องการนะครับผม ก็จะมีพนักงานแกะสติ๊กเกอร์นะครับผม ก็มาดูวิธีการแกะเลยนะครับผม ค่อนข้างจะเหนียวหน่อยนะครับสติ๊กเกอร์เพราะว่าตากแดด ตากแดดแล้วกาวก็จะออกนะครับ ต้องใช้แรงครับ ค่อยๆแกะนะครับผม เหมือนเหมือนที่ผมบอกตั้งแต่ต้นนะครับถ้าสีไม่แห้งถ้าเราแกะสติ๊กเกอร์ออกแบบนี้นะครับ สีนี้จะหลุดออกมาตามสติ๊กเกอร์เลยนะครับผมและมันจะไม่เป็นรูปทรงหนังสือ เหมือนที่เราได้พ่นและกำหนดนะครับเพราะว่าสีมันไม่ติดนะครับผม แต่นี่คือ สีแห้งจริงๆนะครับแห้งสนิทติด ติดแบบ เพราะว่าแดดร้อนขนาดนี้ครับผมติดแบบแน่นมากเลยนะครับ ตัวนี้งานก็คือผ่านนะครับผม เพราะว่า ถ้าเราพ่นสนิทแล้วความคมของเส้นรอบวงตัวหนังสือสีทองนะครับผม มันจะคมกริบนะครับผมจะทำให้งานดูสวยงามนะครับสวยงามนะครับผม งานจะไม่หยาบนะครับ ตัวนี้ก็เป็นซุ้มประตูของทางโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งใน อำเภอที่ผมอาศัยอยู่นะครับ เขาได้สั่งทำนะครับ ก็ใช้กระเบื้องนะครับกระเบื้อง เงาดำของเรานี่แหละครับขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ เซนนะครับกระเบื้องแผ่นนี้ เราก็ได้ทำการติดสติ๊กเกอร์นะครับ ใช้สติ๊กเกอร์สีน้ำเงินนะครับเป็นสติ๊กเกอร์ที่เหนียวครับติดแล้วก็เราก็แกะ แกะตัวหนังสือออก แล้วเราได้ก็ไปทำการพ่นทรายและพ่นสี หลังจากนั้นก็ เอาไปปูนะครับผมปูติดกับผนังปูนที่ได้ เตรียมเอาไว้นะครับโดยใช้ปูนกาวหรือว่า แล้วแต่ช่างนะครับผมแล้วแต่ช่างที่ปูนะครับผมแต่ละคนเทคนิคการปูไม่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็ใช้ปูนกาวนะครับผมของตุ๊กแกนะครับผม ใส่ข้างหลังแล้วก็แปะติดเหมือนเราปูผนังห้องน้ำอย่างนั้นแหละครับผม แบบเดียวกันครับแต่ตัวนี้จะเป็นกระเบื้องขนาดใหญ่กว่าครับ ราคาก็จะค่อนข้างสูงหน่อยครับเพราะว่าการทำและการ การผลิตมันค่อนข้างจะหลายขั้นตอนแล้วก็ยากซับซ้อนนะครับผม ใช้เวลาครับ ก็ขอโทษด้วยครับที่ไม่ได้ถ่ายขั้นตอนตอนพ่นมาให้ดูเพราะว่า มันฝุ่นมากครับตอนนั้นเดี๋ยวมีวันหลังเดี๋ยว วันหลังมีโอกาสนะครับผมผมจะถ่ายให้ให้ดูขั้นตอนการพ่นกระเบื้องนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ได้นำความรู้ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชมกันสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับผม ว่าเขาทำกันแบบไหนยังไงนะครับ ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับผม นี่ครับก็จะออกประมาณนี้นะครับผม เมื่อนำตัวหนังสือมาเรียงกันแล้วมันก็จะเป็น ข้อความเหมือนที่เราต้องการนะครับผมก็คือข้อความยินดีต้อนรับด้วยความยินดียิ่งนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ให้การติดตามรับชมนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ